3คำพูดต้องห้ามถ้าอยากมีรักดีๆ เปลี่ยนด่วนเลยนะคะคำแรกนะคะคือคำว่าน่าเบื่อมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะไปพูดคำว่าน่าเบื่อแล้วค่ะมันจะสะท้อนกลับให้อีกฝั่งหนึ่งก็รู้สึกว่าเราเองก็น่าเบื่อเหมือนกันค่ะและจากความรักมันจะกลายเป็นความขมขื่นค่ะและช้ำตรมมากขึ้นเมื่อเราพูดคำนี้และเพิ่มระดับอารมณ์ความรู้สึกของเรารุนแรงมากขึ้นหยุดได้ก็ดีนะคะถ้าอยากมีความสัมพันธ์กันแบบยาวๆนะคำที่สองคือคำว่าเสียความรู้สึกอะเสียความรู้สึกมากเลยฉันเสียความรู้สึกกับเธอจังเลยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดแบบนี้ค่ะอีกฝั่งหนึ่งจะรู้สึกทันทีว่าเรารักเขาน้อยลงและทันทีค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่มนุษย์ถูกกระทำค่ะจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ทันทีว่างั้นฉันควรจะเก็บหัวใจฉันไว้ดีกว่าเพราะว่าเธอเสียความรู้สึกกับฉันแล้วเห็นไหมดังนั้นคำนี้อย่าพูดนะคะมันทำให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยโอ้โห กัดก่อนนะคะกินก้อนเกลือด้านความทุกข์กันเยอะเลยนะคะดังนั้นห้ามพูดเด็ดขาดนะคะคำนี้เลยนะคะคำต่อมาค่ะคำที่3เร่งด่วนที่สุดคือฉันจะไม่ทนอีกแล้วเมื่อไหร่ที่คุณพูดคำนี้แปลว่าจริงๆแล้วความสัมพันธ์คุณใกล้จะยุติหรือจบความสัมพันธ์จริงๆคุณอาจจะพูดไปด้วยอารมณ์ชั่วคราวค่ะแต่ผลลัพธ์คือชีวิตรักของคุณอาจจะพังชั่วโคตรเลยดังนั้นเปลี่ยนนะคะอย่าพูดเด็ดขาดเลยว่าฉันจะไม่ทนนะคะนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะไม่ได้อยู่กับเขาเพราะความรักค่ะคุณอาจจะอยู่กับเขาเพราะว่าคุณทนเพื่อบางสิ่งบางอย่างเห็นไหมมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งคิดแบบนี้ได้ดังนั้นความรักอะค่ะมันอยู่ด้วยความเข้าใจหนักนิดเบาหน่อยอภัยให้กันได้ไม่มีใครที่เขาสามารถทำให้เราถูกใจทุกอย่างเลยทุกอย่างที่เขาเป็นไม่สามารถที่จะถูกใจเรา 100% ได้หากแต่เรารักษาจุดร่วมสงวนจุดต่างนะคะและเราคิดว่าวันนี้คนข้างๆตัวเราสำคัญที่จะเดินจับมือกันไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่าถ้าเขาใช่ก็จงรักษาเขาไว้นะคะเพราะสิ่งที่มันแพงมากคือระหว่างทางที่เราจะมีความสุขด้วยกันนี่แหละอย่าปล่อยให้ระหว่างทางของเรานั้นอมทุกข์อมน้ำตาค่ะแต่มาสร้างความสุขแล้วจับมือไปสู่ด้านดีๆด้วยกันนะคะสำหรับใครที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็แบ่งปันให้กับทุกคนได้ตื่นรู้นะคะแล้วก็ใช้ชีวิตความรักกันด้วยความชื่นมื่นกันถ้าเรามีสติในความรักมีสติในการดำเนินชีวิตค่ะปัญหาจะลดลงความทุกข์ความทรมานความเสียใจด้านความรักจะลดลงและทำให้ประชากรของเรามีความสุขเร็วขึ้นนั่นเองนะคะใครอยากเปลี่ยนชีวิตนะคะสามารถเรียนรู้คลิปฟรีของครูสิตาได้นะคะที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะหรือ YouTube ครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตมหากาพย์21 วัน 90 วันโขกจิตปรับใจทุกคลิปดีๆฟรีๆที่หน้าเพจครูสิตาบรรจงสร้างค่ะเรียนฟรีได้ผลค่อยลงคอร์สแคมป์สัมมนาจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ